สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา 2.5 ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับ ขอเริ่มเลยนะครับ สำหรับข้อ1เนี่ยเอามาใส่เพราะว่ามันอยู่ในหนังสือนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้เราเคยพิสูจน์ไปแล้วนะครับ ก็คือในข้อ1เนี่ยที่จริงเราเคยพิสูจน์ไปแล้วว่าถ้าหรมของ AC กับหรมของ BC เนี่ยมันเท่ากับ1พอ A คูณ B หรมของมันก็ยังเท่ากับ1อยู่ดี แล้วต่อมาเราก็ขยายด้วยซ้ำว่ามัน เวลามีหรม A1 กับ B แล้วก็หรม A2 กับ B ไปเรื่อยๆ n ตัวเนี่ยหรมของ an กับ b เป็น1เนี่ยเรา a1 คูณถึง an เนี่ย มันก็ยังได้อยู่ดีว่าหรมเป็น1นะ ดังนั้นในข้อ1เนี่ย ก็คือมันเป็นโจทย์เก่าเนาะเพราะเราเห็นแล้วว่า b กับ a หรมเป็น1 c กับ a หรมเป็น1เนี่ยพอเอา b กับ c คูณกันหรมของมันก็ยังเป็น1อยู่ดีนะนั้นข้อ1ก็คือเป็นโจทย์เก่านะผมคิดว่าเขาอาจจะเอาใส่มาให้ทบทวนเฉยๆนะส่วนข้อ2ก็คือก็เป็นโจทย์เก่าเหมือนกันนะเพราะว่าเราเคยพิสูจน์ไปแล้วว่า เวลาเรามีหรม ของ AB แล้วก็มันมียกกำลัง n ข้างในเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นหรมของ AB ทั้งหมดยกกำลัง n นะดังนั้นในข้อนี้ ที่เรามีหรม AB เท่ากับ c เงี้ยแล้วพอเราคำนวณหรมของ a กำลังสองกับ b กำลังสองเนี่ยคือตามสูตรที่เราเคยพิสูจน์ไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมันก็จะออกมาเป็นหรมของ AB ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็หรมของ AB คือ c นะดังนั้นอันนี้ก็คือ c ยกกำลังสองก็เลยจบการพิสูจน์ข้อ2แค่นั้นนะแค่นั้นเองนะก็คือมันเป็นโจทย์เก่า ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาเฉลยข้อ3เลยก็แล้วกันนะครับ ข้อ3ก็คือ เริ่มต้นแบบเดิมนะ เราก็ให้ a m n เป็นจำนวนนับมาแล้วก็ที่ m มากกว่า n แล้วก็พยายามคำนวณหรือพิสูจน์อะไรตรงนี้ไปนะ ผมก็ สมมุติ a m n เป็นจำนวนนับเนาะเดี๋ยวขอโทษครับ เขียนเร็วเกิน เป็นจำนวนนับ ที่ m มากกว่า n นะ แล้วก็ให้พิสูจน์ตัวนี้แต่นี่ที่จริงคือถ้าเราดูตัวเลขน้อยๆเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรนะก็คืออย่างนี้เวลามันมีสมมติ a กำลังสองลบ1เนี่ยเวลาเราแยกตัวประกอบหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็มีแค่นี้แหละ แล้วต่อมาถ้าเป็น a กำลัง4ลบ1เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ a กำลังสองลบ1แล้วก็ a กำลังสองบวก1อย่างนี้นะแล้วพอ a ยกกำลัง8ลบ1เนี่ยเราก็จะมองเป็น a กำลัง4ลบ1 a กำลัง4บวก1แล้ว a กำลัง4มันก็แยกออกมาเป็น a กำลัง4ลบ1 แล้วก็ a กำลัง2บวก1แล้วก็ a กำลัง4บวก1อะไรทำนองนี้ อีกอันแล้วกันเนาะเพื่อจะได้เห็น pattern ได้ง่ายนะ a กำลัง16เนี่ยก็คือเราก็เขียนเป็น a กำลัง8ลบ1 a กำลัง8บวก1ต่อมาเราก็มองเป็น a กำลัง4ลบ1 a กำลัง4บวก1 a กำลัง8บวก1เนี่ยใช้สูตรหน้าลบหลังหน้าบวกหลังธรรมดานะ เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังทั้ง2เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็หน้าลบหลังหน้าบวกหลังธรรมดาอย่างนี้ เนี่ยนะดังนั้นก็คือโดยทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวเขียน ใส่หน้าเพิ่มก่อนนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยก็คือจากที่ m มากกว่า n เนี่ยเราก็จะเริ่มจาก m แล้วก็เราก็ลดไปทีละนิดเนี่ยอย่างเช่นกำลัง16เนี่ยมันก็เหลือ8 8แล้วก็4 4แล้วก็2 2เนี่ยลดไปทีละ หารด้วย2หารด้วย2ทำนองนี้นะดังนั้นไอ้ตรง ยกกำลัง2กำลัง m ตัวเนี้ยมันก็จะเหลือ2กำลัง m ลบ1 2กำลัง m ลบ2ลดไปเรื่อยๆจนเจอไปเจอ2กำลัง n แค่นั้นเองนะดังนั้นผมก็บอกว่าจาก m มากกว่า n เนี่ย เราให้ k เท่ากับ m ลบ n เพราะฉะนั้น k ก็จะเป็นจำนวนนับตัวหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็เขียนนี้ว่า a ยกกำลัง2กำลัง m ลบ1เนี่ย ถ้าใช้สูตรหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะมันก็จะเป็น2กำลัง m ลบ1ลบ1คูณกับ2กำลัง m ลบ1บวก1อย่างนี้นะ ต่อมาก็คือถ้าเกิด n ตรงเนี้ยนะ n เอ้ยขอโทษนะ เดี๋ยวขอเขียน แล้วก็เขียนอย่างนี้กันแล้วว่า n ก็จะเป็น m ลบ k อย่างนี้นะก็คือถ้าเกิดว่า k เป็น1เนี่ย แสดงว่าตรง m ลบ1ตัวนี้มันคือ n ละนะ a ยกกำลัง2กำลัง n ลบ1ก็เลยหารตัวนี้ลงตัวมันก็จะเหมือน อ๋อไม่ใช่ยกกำลัง n บวก1นะเนี่ยถ้า k คือ1นะ2กำลัง m ลบ1ตัวนี้มันก็คือจะเป็น n ก็เลยได้ว่า a กำลัง2กำลัง n บวก1เนี่ยหารตัวนี้ลงตัวทันทีเพราะตรงนี้ก็เป็นจำนวนเต็มธรรมดานะมันก็จะเหมือนตามนี้นะคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ใช่มันก็แค่ทำเพิ่มแค่นั้นเองนะทำต่อแบบที่ทำให้ดูเมื่อกี้มันก็จะเป็นใช้สูตรหน้าลบหลังหน้าบวกหลังอีกมันก็จะเป็นลบ2ลบ1แล้วก็ ลบ2บวก1แล้วก็ลบ1บวก1ดังนั้นถ้า k เป็น2เนี่ย นะถ้า k เป็น2คือ m ลบ2คือ n เนี่ยมันก็จะเป็น a ยกกำลัง2ยกกำลัง n บวก1โผล่มาเรียบร้อยแล้วนะตามที่เราอยากได้ตรงเนี้ย นะว่าหารลงตัว ดังนั้นก็คือถ้ามันไม่ใช่เราก็แค่ทำเพิ่มแบบอันเดิมอีกนะดังนั้นผมก็จะเขียนเป็น2กำลัง m ลบ3ลบ1 2กำลัง m ลบ 3 แล้วก็บวก 1 แล้วคราวนี้มันก็จะเพิ่มทีละ 2 เท่าเนาะก็เป็น 2 กำลัง m ลบ2บวก 1 แล้วก็ 2 กำลัง m ลบ 1 บวก 1 อย่างนี้ ดังนั้นถ้า k เป็น 3 ก็จบอีก เพราะว่าถ้า k ตรงเนี้ยเป็น 3 m ลบ3ก็คือตรงนี้เป็นกำลัง n ดังนั้น a ยกกำลัง2ยกกำลัง n บวก 1 มันก็จะโผล่มาทันที คราวนี้ถ้าสำหรับ k ใดๆก็คือเราก็แค่บอกว่า ทำแบบนี้แล้วกันนะ ซ้ำกัน ไปถึง ครั้งที่ k อย่างนี้กันนะ มันก็จะออกมาเป็น a กำลัง2กำลัง m ลบ k ลบ 1 แล้วก็ a กำลัง2กำลัง m ลบ k บวก 1 แล้ว a กำลัง2กำลัง m ลบ k บวก 1 บวก 1 คูณไปเรื่อยๆจนถึง a กำลัง2กำลัง m แล้วก็ลบแค่ 1 แล้วบวก 1 อย่างนี้ นะ และดังนั้นก็คือ ซึ่ง a ยกกำลัง2กำลัง m ลบ k บวก 1 เนี่ยตรงเนี้ยนะ มันเท่ากับ a ยกกำลัง2กำลัง n บวก 1 เพราะฉะนั้น a ยกกำลัง2ยกกำลัง n แล้วก็บวก 1 ก็เลยหาร a กำลัง2ยกกำลัง m แล้วก็ลบ 1 ตามต้องการนะ เพราะว่าพจน์เนี้ยมันก็คือตัวที่เราอยากบอกว่ามันหารตัวนี้ลงตัว ก็เลยจบข้อ 3 ต่อไปมาดูข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 เนี่ยจงแสดงว่าไม่มีจำนวนเต็มข้อ 4 ข้อ 5 บอกไว้ก่อนว่าที่จริงเดี๋ยวเราตอนหลังเราจะได้เรียนเรื่องสมการไดโอแฟนไทน์ ซะทีเดียวเลย แต่อันนี้เขาอาจจะให้ทำเป็นแบบฝึกหัดไว้ก่อนนะ เอาแบบตัวเลขง่ายๆก่อนเนี่ย ก็คือบอกว่าจงแสดงว่าไม่มีจำนวนเต็ม x y ที่สอดคล้องกับ สมการนี้นะ x บวก y เท่ากับ 100 แล้วก็หรม x y เท่ากับ 3 ผมเขียนเฉลยข้อ 4 ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกทฤษฎีโดยทั่วไป ก็คือ ผมก็บอกว่าสมมุติเนาะ มี x y ที่เป็นจำนวนเต็มนะ ที่ x บวก y เท่ากับ 100 และ x y เท่ากับ 3 นะหรม x y เท่ากับ 3เพราะฉะนั้นนะ 3 หาร x และ 3 หาร y เนาะเพราะว่า 3 เป็นหรมของ x กับ y ดังนั้น 3 ก็หาร x 3 ก็หาร y ลงตัว แล้วก็ โดยทฤษฎีบทเนี่ยเราก็จะรู้ว่า 3 ก็ต้องหาร ผลบวกนะ อย่างนี้ลงตัว แล้วเราไปสมมุติว่ามันบวกกันได้ 100 นะ ก็เลยได้ว่า 3 หาร 100 ลงตัว เกิดข้อขัดแย้งนะ ก็จบการพิสูจน์เนาะเกิดข้อขัดแย้งก็คือที่จริงมันต้องไม่มี x y ที่เป็นจำนวนเต็มแบบนี้ คราวนี้ทฤษฎีโดยทั่วไป เดี๋ยวตอนหลังเราจะได้เรียนนะว่า เวลาเรามี a b ที่เป็นจำนวนเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะ ที่เหมือนเดิมนะไม่ใช่ศูนย์พร้อมกันเนาะที่ ไม่เอาศูนย์นะ อย่างนี้แล้วกัน แล้วนะ สมการ แบบนี้นะ ax บวก by อ๋อลืม c ตัวหนึ่งนะ ตก c ไปตัวหนึ่งนะครับ c อีกตัวหนึ่งนะ a b c เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ แทรกตรงนี้สิลืมไป ก็คือ a b เป็นจำนวนเต็ม c เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ a ไม่ศูนย์หรือ b ไม่ศูนย์นะแล้วให้พิจารณาสมการนี้ นะ ก็คืออย่างเช่นนะเช่นซะหน่อยนะ ก็คือ 2x บวก 5y เท่ากับ 1 หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าตะกี้ก็คือ x บวก y เท่ากับ 100เนี่ยอย่างเงี้ยนะ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือ a เป็น 1 b เป็น 1 แล้วก็ c เป็น 100 นะข้อนี้ก็ a เป็น 2 b เป็น 5 c เป็น 1 ประมาณนี้นะโดยทั่วไปก็คือให้ดู a b c ที่เป็นจำนวนเต็มใดๆที่กำหนดมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดูว่าสมการนี้มีคำตอบหรือเปล่าเนี่ยก็คือดูว่ามี x y ที่สอดคล้องสมการนี้หรือเปล่าเนี่ย นะมีคำตอบ ก็ต่อเมื่อหรมของ ab หาร c ลงตัวประมาณนี้นะ แต่ว่าข้อนี้เขาอันนี้คือผมเขียนทฤษฎีบททั่วไปแต่ข้อนี้เขาสลับ a b กับ x y กันนะดังนั้นอันนี้บอกไว้ก่อนเฉยๆแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเรียนละเอียดทีหลังตอนนี้เราพิสูจน์ข้อ4เสร็จแล้วนะว่า มันไม่มีเพราะว่าถ้ามันมีเนี่ยผมก็ไปมอง ตรงหรมตรงนี้ว่ามันต้องหารทั้ง x ทั้ง y มันก็ต้องหาร100เนี่ยก็เกิดข้อขัดแย้งนะต่อไปมาดูข้อ5บ้างนะครับ ข้อ5ให้แสดงว่ามี x y เป็นจำนวนเต็มนะจำนวนอนันต์ที่สอดคล้องกับ สมการ x บวก y เท่ากับ100แล้วก็หรม x y เท่ากับ5เวลาบอกมีจำนวนอนันต์ที่จริงก็คือเราหามาสักตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ ค่อยคิดว่ามันมีจำนวนอนันต์ได้ยังไงแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ตอนหลังน่าจะได้เรียนอย่างละเอียดในเรื่องสมการไดโอแฟนไทน์ตอนนี้ผมเฉลยเฉพาะข้อ5ไปก่อนนะ ก่อนอื่นนะก็ ที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องหรมเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดนะว่ายังไงมันก็มี x y ที่เป็นเต็มจำนวนอนันต์อยู่แล้วที่บวกกันได้100เพราะว่าเราก็ใส่ x เป็นจำนวนเต็มอะไรก็ได้แล้วก็ y ก็แค่เอา 100 ลบ x เนี่ย นะสมมติก็คืออย่างนี้ อยากรู้ว่า x บวก y เท่ากับ 100 มีจำนวนเต็มอะไรบ้างเนี่ยที่จริงก็คือใส่ 1 แล้วก็ตอบ 99 เนาะใส่ 2 แล้วก็ตอบ 98 เนี่ย ไปเรื่อยๆเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆจนถึงใส่ 100 แล้วก็ตอบ 0 101 แล้วก็ใส่ลบ1อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือโดยทั่วไปก็คือเราให้ x จำนวนเต็มอะไรก็ได้แล้วก็ให้ y เนี่ยเท่ากับ 100 ลบ x ดังนั้นพอ x บวก y เนี่ยมันก็จะเป็น x บวกกับ 100 ลบ x มันก็ยังไงมันก็ตอบ 100 อยู่แล้วนะแล้วก็ มีจำนวนอนันต์อยู่แล้วเพราะว่าก็เอา x เป็นจำนวนเต็มไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะมีจำนวนอนันต์อยู่แล้วแล้วก็ y ก็ใส่เป็น 100 ลบ x แค่นั้นเอง คราวนี้ มันมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นทำให้ดูยากขึ้นตรงที่หรมต้องเป็น 5 นะ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็อาจจะมีหลากหลาย solution แล้ว ว่าจะไปทางไหนดีเพื่อแสดงว่ามันมีจำนวนอนันต์แบบนั้นนะดังนั้นตอนนี้แนวคิดก็คือว่า ขอโทษครับ คั่นก่อนนะอันนี้ยังคิดให้ฟังอยู่นะยังไม่ได้เฉลยยังไม่ได้เขียนพิสูจน์นะครับ ก็คือ อันนี้เราเล็งไว้แล้วว่า x y ของเราเนี่ย ยังไงมันก็ต้องเป็น x ที่เป็นเต็มแล้วก็ y ยังไงก็ต้องเป็น100ลบ x มันจะได้บวกกันได้ บวกกันได้ 100 ตามที่โจทย์กำหนดนะตามนี้ แต่เราแค่อยากได้ว่า x กับ y เนี่ยของเรามอเป็น 5 ก็คือต้องการ x กับ 100ลบ x เท่ากับ 5 นะดังนั้นก็คือเรากำลังจะ หา x ที่เป็นเต็มนะ ที่ x กับ 100ลบ x เท่ากับ 5คราวนี้เริ่มต้นนะก็คือ เราอาจจะสุ่มให้พอเห็นภาพก่อนก็ได้นะแล้วค่อย นึกวิธีโดยทั่วไป อย่างแรกก็คือการที่เราอยากหา x ที่เต็มนะที่ x กับ 100ลบ x ของเรามอเป็น 5 เนี่ย ยังไง 5 มันก็ต้องหารทั้ง x ทั้ง 100ลบ x นะ ดังนั้น 5 ต้องหาร x ลงตัวแน่ๆแหละ แล้วก็ 5 ก็ต้องหาร 100ลบ x ลงตัว แบบนี้ แล้วก็ พอหารออกมาปุ๊บก็คือ x ส่วน 5 นะแล้วก็ 100ลบ x ส่วน 5 เนี่ย ต้องเท่ากับ 1 ดังนั้นเราก็กะว่าอ๋อเราอยากให้ x เป็น 5 คูณอะไรสักอย่างที่ไม่ต้องมี 5 แล้ว 100ลบ x ก็5 คูณอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่ต้องมี 5 แล้วแล้ว 2 ตัวนี้ก็หรมเท่ากับ 1 หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก่อนอื่นช้อยง่ายๆทำให้ดูอันนึงก็คือ x เท่ากับ 5 เนี่ยแทนอันนี้คือสุ่มมาสักค่าหนึ่งแค่นั้นเองนะแล้ว100ลบ x เนี่ยมันก็เป็น 95 แล้วก็เราก็ลองดู 5 กับ 95 เนี่ยหรมนั่งคิดตรงๆนะจะออกมาเป็น 5 จริงๆนะแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราสุ่ม x เท่ากับ 10 นะ100ลบ x มันก็จะกลายเป็น 90 คราวนี้มาดู x กับ 100ลบ x เนี่ยมันหรมกลายเป็น 10 ละซึ่งไม่ใช่5เนี่ย ดังนั้นบางค่าก็ work บางค่าก็ไม่ work แต่อย่างน้อยเราเห็นละว่ามี 1 ค่านะก็คือเอา x เป็น 5 นะ แล้วก็ y ซึ่งก็คือ 100 ลบ x เนี่ย เป็น 95 เนี่ยอันเนี้ย work คราวนี้เราทำยังไงดีให้มัน work อีกรอบเนี่ย ก็คือวิธีหนึ่งก็คือนึกถึงจำนวนเฉพาะก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าจำนวนเฉพาะมันคำนวณง่ายเหมือนกันนะ ใช้ง่ายอยู่ดีมันไม่ต้องไปแยกตัวประกอบอีกรอบเนี่ย ดังนั้นผมก็จินตนาการแล้วว่าเดี๋ยว คือผมอยากเอา 5 คูณจำนวนเฉพาะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ y ก็จะเป็น 100 ลบจำนวนเฉพาะตัวนั้น อย่างนี้ แล้วอยากให้หรมเป็น 5 ใช่ไหมผมก็ดึง 5 ออกมาก่อนได้ละ มันก็จะเหลือ p แล้วก็ 20 ลบ p อย่างนี้ แล้วผมต้องการให้ตรงเนี้ยหรมเป็น 1 มันจะได้ตอบ 5 ใช่ไหมอยากได้ว่าเป็น 1 คราวนี้อันนี้ก็คือใช้ความรู้เรื่องจำนวนเฉพาะมานิดๆหน่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวตอนหลังจะได้เรียนละเอียด เวลามันมีหรมของจำนวนเต็มแล้วก็ตามกับจำนวนเฉพาะเนี่ย ยังไงตัวที่หารจำนวนเฉพาะลงตัวมันมีแค่ 1 กับตัวมันเอง นะ1กับตัวมันเอง นะจำนวนเฉพาะนะตัวหารที่เป็นบวกเนี่ยยังไงมีแค่ 1 กับตัวมันเอง ดังนั้นถ้าเกิดเราแสดงได้ว่ามันต้องไม่ใช่ตัวมันเองนะ ก็คือ p ต้องหารตัวนี้ไม่ลงตัวเนี่ย ก็จะจบทันทีนะ เพราะว่ายังไงตรงนี้คือหรมเนาะอีกรอบนะครับหรมเนี่ยมันต้องหาร p ลงตัว แล้วหรมของ ขอโทษครับตัวหารของ p เนี่ยมันมีแค่ 1 และตัวมันเอง ดังนั้นถ้าเราแสดงได้ว่าหรมตรงเนี้ย มันต้องห้ามเป็น p มันก็อัตโนมัติว่าจะต้องเป็น 1 เท่านั้น ถ้าไม่อยากให้มันมีตัวประกอบเป็น p p หารตัวนี้ลงตัวละ ดังนั้นเราก็อยากให้ว่า p ต้องหารตัวนี้ไม่ลงตัวนะ ดังนั้นก็เราก็เลยแบบว่าโอเค p หาร 20 ลบ p เมื่อไหร่ก็ต้อง p หาร 20 แล้วตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะของ 20 มันมีแค่ 2 กับ 5 ดังนั้นถ้าเราเลือก p ที่ไม่ใช่ 5 อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวที่เราต้องการอันนี้เราคิดเสร็จแล้วนะนั้นเดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะ ดังนั้น เดี๋ยวนะขอ ดูโจทย์อีกรอบนะ เราต้องการหา x y ที่เป็นเต็มที่สอดคล้องกับตรงนี้นะ เดี๋ยวก๊อปมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือโจทย์เราจะกำลังจะเฉลยข้อ 5 ผมก็บอกว่า ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะ ที่ p มากกว่าเท่ากับ7นะอย่างนี้ เอาตั้งแต่ 7 เป็นต้นไปแล้วกันนะ แล้วไม่ต้องห่วงว่าจำนวนเฉพาะที่มากกว่าเท่ากับ7จะมีแค่จำนวนจำกัดเนาะเพราะอันนี้อาจจะต้องรู้ไว้ก่อนแล้วกันนะว่ามีจำนวนเฉพาะอยู่จำนวนอนันต์นะเดี๋ยวตอนหลังค่อยสอนแล้วกันตอนนี้ขอเอามาใช้ก่อน แล้วก็ผมก็ให้ x เท่ากับ 5p อย่างเงี้ยแล้วกัน แล้วก็ y เท่ากับ 100 ลบ 5p นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ว่า x y เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ x บวก y เนี่ย ก็เห็นได้ชัดว่า x คือ 5p แล้วก็ y คือ 100 ลบ 5p มันก็จะเท่ากับ 100 ดังนั้นตอนนี้เราได้ x y นะที่เป็นจำนวนเต็มที่บวกกันได้ 100 ตามนี้ละ ต่อไปเราก็ต้องแสดงว่าหรมมันเป็น 5 นะ ผมก็บอกว่าหรมของ x y ก็คำนวณออกมานะ ก็เป็น 5p กับ 100 ลบ 5p แล้วผมดึง 5 ออกมาได้ มันก็จะเหลือ p กับ 20 ลบ p อย่างนี้ แล้วผมก็ให้ d เท่ากับหรมของ p กับ 20 ลบ p แล้วกันนะ เพราะฉะนั้น d หาร p ลงตัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ d ก็เป็น 1 หรือ p เท่านั้นนะ เพราะตัวหารของจำนวนเฉพาะที่เป็นบวกเนี่ย ก็มีแค่ 2 ตัวคือ 1 และตัวมันเองคือ 1 กับ p แล้วก็ d ต้องหาร 20 ลบ p ด้วยนะ ถ้านะ คือตอนนี้ d มี 2 กรณีนะ คือ 1 กับ p แล้วเราอยากบอกว่าที่จริง d ต้องเป็น 1 ดังนั้นเราก็แสดงว่า d เป็น p ไม่ได้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะเขียนก่อนนะ สมมุติ d เท่ากับ p เพราะฉะนั้น p ก็หาร 20 ลบ p ลงตัว แล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า p หาร p ลงตัวนะ ดังนั้นเอามาบวกกันนะ ก็คือ เนี่ย p หารตัวนี้กับ p หารตัวนี้ ดังนั้นเวลาเอามาบวกกันนะ ก็จะได้ว่า p ก็ต้องหาร 20 ลงตัว จำนวนเฉพาะที่หาร 20 ลงตัวเนี่ย เห็นได้ชัดเนาะ มีแค่ 2 กับ 5 นะ p เท่ากับ 2 หรือ 5 เกิดข้อขัดแย้งนะ กับว่าเราเอาจำนวนเฉพาะที่ มันมากกว่าเท่ากับ 7 นะ กับ p มากกว่าเท่ากับ 7 เกิดข้อขัดแย้งตรงไหนก็เกิดข้อขัดแย้งตรงที่สมมุติ d เท่ากับ p เพราะฉะนั้น d ไม่ใช่ p นะ ก็เลยได้ว่า d เท่ากับ 1 เท่านั้นนะ ดังนั้นจากอันนี้ กับอันนี้เนี่ย จาก 1 และ 2 นะ เราก็ได้ว่าหรมของ x y เนี่ย ก็เลยเป็น 5 คูณ d ซึ่งก็คือ 5 นั่นเอง ก็เลยจบการพิสูจน์นะ ก็คือเราสามารถหา x y นะ ที่เป็นจำนวนเต็มที่บวกกันได้ 100 แล้วก็หรมของ x y เท่ากับ 5 อ๋อ มีจำนวนอนันต์ด้วยนะ มี x y แบบนี้ เป็นจำนวนอนันต์ เพราะ มี จำนวนเฉพาะ p ที่มากกว่าเท่ากับ7เป็น จำนวนอนันต์นะ ขอเขียนย่อๆแล้วกันเป็นอนันต์โอเคอย่างนี้ ขอเขียนย่อๆนะดังนั้นก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเฉลย ข้อ 5 เดี๋ยวในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับในคลิปถัดไปเนี่ยผมค่อยมาเฉลยข้อ 6 กับข้อ 7 นะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ